คราวที่แล้วภาคนี้แล้วผมขับรถไป ใช่แต่ว่า ทำเวลาไม่ได้
โอบ
ว่าจะไปทำเรื่อง ครับ เออยังไง ต้องเข้าไปแล้วล่ะเพราะว่าตอนแรกว่าจะไปกับเปียกไง ไม่น่าไปแล้วครับเพราะว่า
โอบโอบแข็งแรงหน่อย เอามือดันด้วยเวลาวิ่งน่ะ เป็นอะไรอีกล่ะน่ะ ไม่เจ็บหรอก
ชาติ นะ ถ้ามันไม่สะดวกไปด้วย เดี๋ยวไปอาดาไปกับผมก่อน แล้วค่อยไปทีหลัง ไอแลนด์บนท่านนอน เพราะผมไปจะมี เออได้ได้เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดูว่ารถผมนะถ้ามันไปได้ก็ไปยาวเลย เพราะตอนแรกผมคิดว่าทาง หน่อยก็จะเอาน้องมา ที่รถผมด้วย
ยิงเลย
อยากให้ไอ้เล็กน้อย
โอ้โห โอบแข็งแรงหน่อย
ตอนแรกคิดว่า ต้าพี่ตา พี่อาชี ก็กันกับน้องกัน คือจะมาอยู่ ผมสี่คน อ่า ผมก็เลยว่าอ้าว มีอาชีมีต้ามี สองคนนะ
โอบแข็งแรงมือดันหน่อยดิลูกเวลาเลี้ยงบอลน่ะ
ครับ เอ้ยมามาถ่ายหน่อยนะ อาจารย์มายืนมามาถ่ายรูปหน่อยมวนละเนาะ กี่โมงนี่ สว่างสว่าง
บอว่ามันมันอยู่หลายมืออยู่เลยประเดี๋ยวนั้น เออไปสว่างสว่าง มาโค้ชหนุ่ยกับโค้ชจามจริงครับเชิญครับ
ถ่ายรูปเหรอครับ
ครับ
ดีเลย
เอารวมเลยวะเออ
ไหนก็ถ่ายแล้ว
ใช่
ใส่เสื้อสโมสร
ไม่พายไม่พาย
มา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  อาเซกเซกมา
หันหน้าทางไหนทางนู้นบอก เอาจิตใจเอาโค้ชลงเลย
มา ได้ไหมได้แสงไหมหรือต้องถอยอีก ได้นะ อ่าหนึ่ง อ่ากดไลค์กดไลค์หน่อย ชัดไหม ครับ อ่าแน่นอนเออครับ ขอลูกคู่หน่อยขอลูกคู่หน่อยสิ
โอบเข้าไปเอาดิลูก
ลูกคู่ เออ
ไปเร็ว
ตา
โอ้ตัวตัวเริ่มสูงแล้วเนาะ เริ่มสูงแล้ว
สมัยก่อนเมกกี้เขาขอถ่ายรูปจีโร่กับ ต้นกล้าไปเนี่ยเออผัดกัน อ่าตามจริงครับมา
อ่าครับได้
อ๋อมันต้องลงไต่แสงนิดนึง แม่
ต้องถอยหลังอีก
ต้องต้องมา
โอ้ระยะ
เอาไปเอาไปกล้าเป็นเงาแสงถอยถอยนิดนึงนะจ๊ะ
ๆโค้ชไปยืนตรงนี้ดีกว่าไหมแสงมันเข้าหน้าเนี่ยทางนี้น่ะ
ได้ไหมลง
ได้ได้ทีนี้ได้เลยชัดเลย
โอ้ได้แล้ว
ชัดเลยไหนเสกว่าได้นะมาดู โทรศัพท์ อ๋อนี่ครับ
อ่ามามาครับ
โอ้เราไป ทำไมชอบ
อ่า นี่กลับ กลับมาเที่ยวนี้จมูกโด่งขึ้นหรือเปล่าเนี่ย เออไอ แม็กกี้กลับมาเที่ยวนี้จมูกโด่งขึ้นเลย
มันบอกว่ามันเป็นคนแล้วตอนนี้
มา
โอบไปช่วยโอบ
เนี่ย
เร็ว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 ยิง
เราไม่ได้
โอ้ยหลบหน่อย
ไอ้เหี้ยตะกแตน ตะกแตน
โอ้ย
เอิ้นไปถ่ายถ่ายไหม
เนี่ย
อ่ะไอ้เพื่อนไอ้ดีมาริโอถ่ายให้นี่โอ้ ไปไปให้มาริโอถ่าย ไปเร็วๆ
เงาแล้ว
ที่กูมองไปอ่ะกูเห็น
เด็กถ่ายให้น้องหน่อยลูก
กูเห็นเงา
ครับ เอิ้น
ดำแบบดำ
เอิ้นไปยืนเลยลูกไป
กูวิ่งตั้งแต่กูเห็น
ไปเรื่องรูปเร็วๆ
ไม่ต้องโพสถ่ายดีกว่า
ไม่เอาอันนี้เลยเอาอันนี้แหละไป ไป ไปเร็วๆเห็นไหมก็ถ่ายกันหมดน่ะ
กูมองแล้ว
ไปชวนมาริโอไปเร็ว
ใครอยู่ไหนเอาอีนี้เอาย่ายมาถ่ายนะ
ไป แม่ไม่ถ่ายแม่นั่งถ่ายคลิปน้องนี่
ตั้งใจตั้งใจ
ไป เออ
หลอกได้หลอกโอ้โหหลอกหลัง
ไปถ่ายแต่ถ่ายเอิ้นไว้แล้วไปไปยืนรอเลย
ท้องอ่ะมันจะเป็นตัวเว้ย
เรียกเอิ้นไปหน่อยเร็ว เอิ้นไป
เห็นอ่ะมันจะเป็นเงาเว้ย แต่ที่
ไอ้
เมื่อกี้มึงนี่ อยู่เลย
ขายใคร กูก็ไม่
เด็กๆเด็กๆถอยหลังหน่อยลูก
ถอยหลังเขาบอกให้ถอยหลัง
เทนนี้ไม่เทน เทนเลย เห็นอะไร
เอิ้นยิ้มด้วย กางขาออกหน่อย กางขาออกหน่อย
โอ้ยไป
พี่เจไม่ถ่ายจะถ่ายให้
เทนเทน
ไปหาสั่งขี้มูกหน่อยไป
ทำให้กูแบบไม่ไม่กล้าอะไรเงี้ย ไม่เห็น นี่ไงเหยียบตี เห็น ผีหลอกวิญญาณหลอน
อย่ามาบังหน้ากล้อง
โอ้
เย็นเล่นเกมไหม
เห็นเห็นมาถ่าย
เอาไหม
เห็น
นิว
เลี้ยว
กูไม่ได้เห็นแบบมึง กูไม่ได้เห็นแบบมึง
กูเห็นอีกแบบ
เห็นราคาไหม ที่มันเนี่ย
ร้อยเก้า
เออยังไม่เห็นยังไม่ได้เห็น ตอนแรกอะเห็นแต่
คนลงอ่ะ
ความรู้สึก
ทำไม
ไม่ได้จินตนาการ
เอ็น
ไม่ใช่ไอ้เติ้ลน่ะไปเรียก
อะไร
เติ้ลตอนนั้นไม่พูดเลย
เต้นบอก เจมเจมเจมไป ไปกับกูไหมเจมไปไหนไปไหนรถไฟมาขาย เออ ท้าทาย มึงหามึงหาแล้วมึง
เติ้ลคนนี้มึงไม่เตะ นี่ต้องเอามืออย่างนี้ อย่างนี้แล้วก็มองได้
โอ้ย
ไอ้ โอ้ยเห็นหรือเปล่าเสื้อขาว ไอ้ลิงโอ้เสื้อขาวโอ้ย อะไร
ใช่
เห็น เห็น
เอิญขยับมาทางนี้ลูกแม่ถ่ายคลิปน้องอยู่ เดี๋ยว
แต่กูไม่ได้เห็นแบบโบกนะตอนแรกที่ ไม่แต่ตอนนั้นอะ
สีขาวใส่กางเกงยีน เกมมันทำไมมันยังไม่เห็น เออเห็นอยู่ไอ้เทนแต่แต่ไม่เคยเห็นเคยเห็นแรง สองคนนี้
โอบโอบไม่เอาขาน้องนะลูก <laughs> เอาบอล
แล้วแล้วปู่กูก็บอกว่า แล้วย่าย่ากูนี่แหละบอกว่าระวังคน
เลี้ยงไปเลยเลี้ยงไปเลย
แล้วตอนที่แล้ว กูหันกลับไปเลยเห็นแบบ อยู่กลาง เออเห็นแต่กูไอ้เทนยืน แต่เสื้อสีขาวด้วย ไม่ไปเดี๋ยวไม่ไปเดี๋ยวมันโดนแบบ
<laughs>
กูเห็น เอามาแล้วเอาหัวเอาหัวมันมาทับหัวกู เราไปหน่อย
เร็ว
รอนั่งลงรอนั่งลง